มาจ้าเพื่อนๆจ้าเจอเห็ดแล้วค่ะ ดอกงามงาม มาจ้าเพื่อนๆจ้าเจออีกแล้วค่ะ ดอกงามงาม นี่ค่ะ ดอกงามๆเลยนี่ กำลัง
เจ้านี่มันไปซื้อยามื้อนั้นอยู่เฮือนยายประคองบะ
กำลังพอดีกิน ซื้อยาหยัง
ยาอีหยังวะมื้อนั้นแม่นบ่วะ จำผิดบ่เลยจังได๋ แต่ว่าเจ้า
เพิ่นมาเฮ็ดนาเพิ่นก็เลยมายืนคุยนำจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นก็เลยเลยมายืนคุยนำ มาตัดหญ้าตัดหญ้าอยู่ในนาเพิ่น ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆเด้อ มันจักบานแล้วเด้อเพื่อนๆเอ้ยมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ว่ามื้อนี้เริ่มบานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สิเริ่มเน่าแล้วได้บานนี้ แต่ก็ยังแข็งอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังแข็งอยู่ โอ้โทษจ้ะ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดอกงามงาม อืมดอกใหญ่ขนาดเลย สวยๆเลยจ้ะ ยังมีดอกตูมมันอยู่เด้อเพื่อนๆเลย มีทั้งดอกตูมดอกบาน เอาผ้าใหญ่เขี่ยเพื่อนๆค่ะ เขาเรียกเอาผ้าใหญ่ตัดเลย มันหกจะต้องได้ใช้ไอ้ผ้าเขี่ย ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังมีดอกตูมมันอยู่เพื่อนๆเลย นี่ค่ะ มันหกจ้ะเพื่อนๆจ้ะค่อยๆเขี่ย มื้อนี้ดอกก็อยากเฒ่าละเพื่อนๆเอ้ย ถ้าบ่มาเก็บมื้อนี้มื้ออื่นก็สิโรยแล้วนี่ฮะ หาเขี่ยไปได้บ่ละดอกสองดอก ป่ามันหกก็เขี่ยไปเรื่อยๆ อืม สิเฒ่าเบิดแล้วเพื่อนๆเอ้ย บานเบิดละ เก็บเมื่อวานเนี่ยพอดี ทีนี้เมื่อวานนี้ก็หาบ่พอ ป่ามันหกแล้วก็หาบ่พอเมื่อวานนี้ค่ะ สิเฒ่าแล้วเนี่ย ยายน้อยย่างผ่านไปผ่านมาตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อนๆเอ้ยสงสัยเตะเอาแต่เมื่อวานป๊าดบ่เห็น ดอกใหญ่ขนาดเลย ฮึ ย่างผ่านไปผ่านมามันก็บ่เห็นเนาะพู้นน่ะป๊าดดอกใหญ่ขนาด สงสัยเตะเอาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละมึงส่งน่ะ ดอกใหญ่ๆตันๆเลยถ้าได้เมื่อวานนี่จะพอดีเลยแต่นี่ก็ยังบ่ทันได้แก่หลายดอกเพื่อนๆจ้ะกินได้อยู่ค่ะ ยังแข็งอยู่ ดอกตันๆดอกงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ งาม ดอกตันๆดอกงามๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่สะอ่อนกำลังกินเลยดอกนี้ ย่างเตะเบิดเพื่อนๆเลย อืมดอกแข็งๆตันๆเลย ดอกงามงามค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่ได้น้ำเนาะ ฝนฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะ ก็เลยเป็นแห้งๆแก่นๆ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าสรุปแล้วเห็ดที่เราหาได้มื้อนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ นี่ค่ะ ก็พอได้แกงอยู่ค่ะแต่บ่ได้หลายปานใด เพราะว่าอันฝนเพิ่นทิ้งช่วงหลายมื้อแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า ฝนตกติดต่อกันประมาณสี่มื้อห้ามื้อแล้วทีนี้ก็ ทิ่ม เว้นเว้นช่วงมาประมาณจักอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอาทิตย์อาทิตย์น่าจะได้อาทิตย์แล้วล่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แค่นี้แหละค่ะเห็ดเฮา เดี๋ยวทีนี้เราจะกลับบ้าน กลับบ้านไปต้มไว้ค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากกดติดตามให้ยายน้อยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะ